Talk with Rinny Therapist at Sea นะคะ เอ้ย Rinny จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของ nature ของคนสิงคโปร์นะคะเนาะอย่างที่บอกว่าเคยไปทำงานที่สิงคโปร์มาระยะเวลา 2 ปีเป็น concierge นะคะ หรือเขาเรียกว่า specialist service นะคะ คือจะบอกว่าตอนที่ Rinny ไปทำงานที่สิงคโปร์นะคะเนาะ คืออันนี้มันขึ้นอยู่กับ personality แต่ละคนหรือประสบการณ์แต่ละคนจริง ๆ นะคะ บางคนเจอการบริการที่ดีนะคะ เจอเพื่อนที่ดี เจอสังคมที่ดีนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่เจอแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าขอโทษนะคะ ที่ต้องบอกว่าเลเวลสังคมที่คุณไป โอเคนะ แยกแยะนะคะ ถ้าคุณเป็น bar girls นะคะ ถ้าคุณแบบว่าไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น drinks นะคะ เป็น drinks girls นะคะ เป็น bar girls ไปนะคะคุณไปทำงานแบบนั้นนะคะ มันไม่แปลกนะคะ ที่คุณจะเจอคนที่ดูถูกเหยียดหยามคุณนะคะ มันมีทุกที่ค่ะบนโลกใบนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่ที่นั่นนะคะเนาะ แต่ถ้าคุณไปบาร์ไปลักษณะของ office girl เป็นงานบริการอีกเลเวลหนึ่ง ก็จะได้เจอสังคมอีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง แต่ลึกๆนะคะ ลึกๆแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้าง insulted ผู้หญิงไทยนะคะเนาะ ก็คือเราก็มองข้ามตรงจุดนี้ไม่ได้นะคะว่าส่วนใหญ่เราก็จะมีชื่อเสียงทางด้านนี้ ก็มองเป็นข้อดีแล้วกันนะคะ เพราะว่าสาวไทยมันแซ่บค่ะ สาวไทยแซ่บนะคะ อร่อยค่ะ รสดีจัดจ้านนะคะ แต่งตัวก็แซ่บนะคะ ซึ่งประเทศบ้านเขาสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างจะเชยนะคะแฟชั่นไม่ค่อยจะมีดีสักเท่าไหร่นะคะ ผู้หญิงก็จืดชืดค่ะ เดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ เล่าสู่กันฟังต่อ